สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้จะขอคุยถึงภาพยนตร์เรื่อง M3GAN ตุ๊กตาสุดสยองขวัญเป็น Android นะครับ ไม่ใช่หนังผี เรื่องนี้หลายๆคนเอาไปเทียบกับแอนนาเบลแล้วก็เทียบกับชักกี้ในฐานะที่เป็นตุ๊กตาสยองเหมือนกัน แต่ว่าทั้งแอนนาเบลและทั้งชักกี้เนี่ยมันอยู่ในหมวดหนังผีซึ่ง horror เรื่องนี้ก็ horror เหมือนกันแหละ เป็นหุ่นยนต์แต่ก็จัดอยู่ในหมวดสยองขวัญด้วย แต่ไม่ใช่สยองขวัญจากสิ่งที่เหนือธรรมชาติ เรื่องนี้พี่โอได้ไปดูที่รอบสื่อนะครับที่ M Quartier โดยการจัดของ ยู ไอ พี พี่โอก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ไม่สามารถทำคลิปได้ทันเนื่องจากว่ามันค่อนข้างดึกก็เลยกลับมาทำคลิปที่ห้างพรหมนาถแถวบ้าน เรื่อง M3GAN นี้นำแสดงโดยแอลิสันวิลเลียมแสดงเป็นผู้ปกครองของหนูเคดี้เคดี้คือคนที่หน้าใหญ่ๆนี้ น้องเคดี้นี่เคยแสดงเรื่อง Black Widow นะครับ เป็นเยลีนาเป็น Florence Pugh ตอนเด็กๆก็ถ้าถ้ายังจำหน้ากันได้ไปดูปุ๊บ ถ้าบอกว่าเยลีนาตอนเด็กนี้อ๋อแน่นอนสำหรับคนที่ดู Black Widow แล้ว แต่สำหรับน้องเอมี่โดนัลที่แสดงเป็นเมแกนเนี่ย พี่โอดูประวัติแล้วเหมือนจะเคยเล่นอะไรมาเรื่องหนึ่งซึ่งก็ไม่คุ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นดาราใหม่แกะกล่องอายุเก้าขวบ แสดงได้ดีมาก น่ากลัวมากหลอนมาก แล้วก็สมจริงมาก ชื่อเมแกนเมแกนนี้ย่อมาจาก Model ทรี Generative Android นะครับ หมายความว่าเป็น Android ที่พัฒนาตัวเองได้เป็นโมเดลรุ่นที่สามอะไรประมาณนี้พี่โอแปลผิดแปลถูกก็ไม่รู้ก็เลขสามมันมีลักษณะเหมือนตัว E มันก็เลยอ่านได้เป็นเมแกนไปเลย ก็เลยเป็นชื่อโดยปริยาย เรื่องของเรื่องตามที่เห็นในตัวอย่างเราอาจจะรู้สึกสนุกและรู้สึกอยากดูเพราะตัวอย่างตัวอย่างนี้ถูกใจวัยรุ่นมากเดิมทีเขาตั้งใจทำให้เป็นหนังเรท R เป็นหนังโหดสยองขวัญแบบว่าเลือดกระจายที่มันจะรุนแรงมากกว่านี้นะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนื่องจากว่าพอได้โฆษณาตัวอย่างไปแล้วเขาก็ปรับให้เป็นเรท พี จี สิบสาม เนื่องจากว่าตัวอย่างนี้มันไปถูกใจกับวัยรุ่นวัยรุ่นชอบก็เลยเปลี่ยนฉากที่สยองเล็กน้อยก็ทำให้ฉากนั้นอาจจะมองไม่เห็นหรืออาจจะปรับถ่ายใหม่ให้ดูเบาลงจนได้เรท พี จี สิบสาม เพื่อที่วัยรุ่นและเด็กเล็กๆจะได้เข้ามาดูได้โดยง่ายแล้วก็ปรากฏว่ามันก็ได้ผลจริงๆนะครับหนังเรื่องนี้ถูกใจวัยรุ่นมากเป็นหมวดวิทยาศาสตร์ด้วยและเป็นสยองขวัญในตัวเดียวกันมันก็ยังเอาใจวัยรุ่นด้วยการแฝงบทตลกค่อนข้างมากนะครับมีบทตลกประปรายจิกกัดคนนั้นคนนี้ตลอดทั้งเรื่องแล้วก็เอามุกนั้นมุกนี้มาล้อล้อบริษัทผลิตของเล่น Hasbro อย่างนี้ล้อรถยนต์ Tesla อย่างนี้ล้อหนัง เอ่อชักกี้ซึ่งเรื่องนี้เขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจหลายๆฉากมาจากชักกี้นอกจากชักกี้นอกจาก แอนนาเบลแล้วพี่โอยังนึกถึงเรื่องตุ๊กตาสยองก็เรื่อง Bram the Boy นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่พี่โอชอบเพราะเป็นตุ๊กตาที่หล่อน่ารักมากแต่ว่าความเป็นหุ่นยนต์ของมันเนี่ยหลายๆคนเอาไปเทียบกับหนังผีตุ๊กตาสยองขวัญพี่โออยากจะไปเทียบกับเรื่อง เอ่อที่มันเป็นหนัง Android หนังหุ่นสยองมากกว่าอย่างเช่นเรื่อง Chappie เรื่อง iRobot เรื่องที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ทั้งหลาย Small Soldier อย่างนี้ที่เป็นทอมมี่ลีโจนส์ Small Soldier ที่เป็นตุ๊กตาตัวเล็กๆเป็น เอ ไอ ด้วยมีมีภูมิปัญญาแล้วก็คิดเองได้อะไรอย่างเงี้ยเรื่องนั้นพี่โอว่าก็สนุกไม่แพ้กันแต่เรื่องนั้นอยู่ในหมวดหนังแอคชั่นมากกว่านะครับเรื่องนี้ ด้วยความน่ากลัวของมัน มันก็เลยจัดอยู่ในหมวดสยองขวัญแต่สิ่งที่พี่โอไม่พอใจก็คือ พอไปดูแล้วเนี่ยเรารู้ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นมันทำให้ความตื่นเต้นลดลงอย่างเช่นมัน มีฉากฆ่าที่เราเห็นแล้วจากตัวอย่างใครที่ดูตัวอย่างแล้วพี่โอเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนก็ดูตัวอย่างไปหมดแล้วล่ะก็ถือว่าโดนสปอยไปหมดแล้วเราจะเห็นเด็กแบรนดอนที่ทำร้ายตุ๊กตาฉากนี้ฉากนี้พี่โอไม่ชอบนะเพราะว่ามันมีฉากขึ้นคล่อมตุ๊กตามันเหมือนจะ เกินเลยไปหน่อยเรื่องทางเพศนะครับเพราะว่าเพราะว่าพี่โอว่านักแสดงก็ยังเด็กดูแล้วมันเป็นเด็กพี่โอไม่ค่อยชอบฉากนี้แต่แบรนดอนตายพี่โอก็แอบสะใจเหมือนกัน เป็นฉากฉากที่เห็นว่าแบรนดอนถูกรถชนคือกระเด็นไปอยู่บนถนนแล้วก็ตายแล้วแล้วในในตัวอย่างก็บอกเหมือนกับว่าจริงๆแล้วมันเป็นอุบัติเหตุแต่การตายเนี่ยทำให้ตุ๊กตาได้เรียนรู้ว่า มันเหมือนกับ เห็นเป็นเรื่องปกติ ตุ๊กตาตัวนี้ก็เลยสามารถที่จะฆ่าคนอื่นได้อีกนะครับสาเหตุนี้ในในในหนังมันมีบอกอยู่แล้วเพราะว่าตุ๊กตาตัวนี้เป็นตุ๊กตาที่ ไม่ได้รับการปลูกฝังพฤติกรรมอย่างใส่ใจจากคนที่เป็นน้าจากคนที่เป็นผู้ปกครองของเด็กคนนี้ในตัวอย่างเราจะเห็นว่าผู้ปกครองคือน้าเจมม่าเนี่ยแอลิสันวิลเลียมส์เขาจะต้องเลี้ยงเด็กคนนี้โดยจำใจ แต่ว่าด้วยความอยากหรือไม่อยากก็ไม่รู้เพราะในเรื่องบอกว่าฝั่งฝ่ายพ่อปู่ย่าเขาก็อยากเลี้ยงแต่ตัวเองไม่อยากส่งเด็กไปเพราะอะไรพี่โอก็ไม่ทราบนะครับทั้งๆที่ตัวเองบอกว่าไม่ถนัดเลี้ยงเด็กไม่เหมาะที่จะเลี้ยงเด็กแต่เหมือนจะเอาเด็กมาเป็นเครื่องทดลองในการผลิตของเล่นของตัวเองมากกว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แล้วเธอก็เลยผลิต M3GAN เนี้ยมาเพื่อ มาเพื่อจับคู่กับหลานสาวมาเพื่องานของเธออาจจะเป็นไปได้ที่เธออยากได้เด็กคนนี้ไว้เพื่อ เพื่อจุดประสงค์ทางงานของเธอทั้งๆที่เธอไม่ได้ใส่ใจหลานสาวอย่างจริงจังนักนะครับนักยังมีตัวแสดงอีกหลายคนที่ ค่อนข้างพี่โอชอบในเรื่องนี้อย่างเช่นนักจิตวิทยาที่บอกว่าการเลี้ยงดูเด็กแบบเนี้ยให้เด็กติดของเล่นอย่างนี้มันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะพี่โอก็ค่อนข้างจะชอบตรงนี้ส่วนอื่นๆที่หนังก็ spoil ไปหมดแล้วที่จริงพอดูตัวอย่างแล้วก็รู้สึกว่ามันโดน spoil ไปแล้วเหมือนกันนะครับอย่างเช่นการที่มีคุณป้าที่เลี้ยงหมาคนหนึ่งแล้วยายคนนี้เมแกงก็ไป สู้กับคุณป้าคนนั้นเราก็อาจจะเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับป้าอย่างที่ เต้นท่าเต้นของเมแกนซึ่งเป็นฉากที่หลายๆคนติดใจและอยากเข้าไปดูในหนังถ้าบอกตามตรงก็คือ เป็นฉากที่ค่อนข้างเด็ดเป็นทีเด็ดของหนังเหมือนกันใครๆเห็นก็อยากจะเต้นตามนะครับแล้วก็หลายๆคนเอาไปเล่นใน TikTok พี่โอเห็นเยอะแล้วล่ะ มันน่ารักดีนะครับแต่ว่าเราหวังที่อยากจะเห็นอะไรมากกว่านี้มันก็มี ฉากเต้นอยู่แค่นี้ มีก่อนหน้านี้นิดหน่อยก็ไม่มากอะไรนะพอเต้นแล้วก็ถือมีดดาบซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าอีมีดดาบที่ไปอยู่บนเครื่องถ่ายเอกสารได้ไง <laughs> ฉากที่มันถือมีดดาบไล่ฟันเดวิดในสำนักงานนั่นก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้าง คือเราเห็นแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นไงเราก็เลยรู้สึกว่ามัน ความตื่นเต้นของเรามันลดลงไปเราอยากจะเห็นอะไรมากกว่านี้อยากจะเห็นเมแกนออกอาละวาดมากกว่านี้อย่างตอนต้นปูมาเรื่องงานของ งานของเจมม่านะครับที่ผลิตของเล่น มันมีของเล่นอยู่ชิ้นหนึ่งในเรื่องที่บอกว่าของเล่นอย่างนี้มันต้องเล่นอย่างนี้นะแล้วเสร็จแล้ว พอไปเล่นอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่เปิดเผยเลยว่าเล่นอย่างที่เจมม่าบอกเล่นยังไงแล้วมันมีหุ่นยนต์ก่อนหน้าที่จะมาเป็นเมแกนอีกตัวหนึ่ง ไอ้ตัวนั้นเนี่ยเราก็อยากเห็น ขีดความสามารถของมันมากกว่านี้นะครับอย่างเมแกนอาละวาดในสำนักงานพี่โอก็อยากเห็นมากกว่านี้ก็เลยเสียดายที่มันน้อยไปหน่อย แต่เรื่องการพัฒนาตัวเองของเมแกนเนี่ยเป็นเรื่องที่พี่โอชอบมาก มันมีเหตุมีผลแล้วก็มันก็มีความเป็นไปได้อย่างที่ปัจจุบันพี่โอกลัว เรื่องของ เอ ไอ ที่สุดนะครับเพราะว่าพี่โอเป็นคนที่ ค่อนข้างไม่ถนัดไม่เชี่ยวชาญเทคโนโลยีก็กลัวว่าสักวันหนึ่ง เอ ไอ จะครองโลกอย่างที่เราได้ดู iRobot ก็มีอื่นๆอีกมากมายที่ เอ ไอ ยึดครองโลกเนี่ย Terminator ด้วย มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากแล้วพี่โอเชื่อว่าต่อไปคนจะกลัว เอ ไอ มากกว่าผีและ พอมันมีเรื่องนี้พี่โอว่าหนังผีมันไม่ต้องสร้างแล้วล่ะหนังผีตุ๊กตาผีทั้งหลายแอนนาเบลชักกี้ยังไงก็สู้เมแกนไม่ได้นะครับถ้ามีการรวมจักรวาลกันพี่โอก็ว่า มาเมแกนชนะแน่แล้วคนที่กลัวตุ๊กตาแบบ เอ ไอ นี้มากกว่าตุ๊กตา ต่อไปหนังสยองขวัญก็จะเป็นสยองขวัญที่เกิดขึ้นจาก Android แทนที่จะเป็นสยองขวัญที่เกิดจากผีแล้วนะครับพี่โอเชื่อว่าต่อไปมันจะเป็นเช่นนี้และหนัง สำหรับคะแนนอย่างเป็นทางการของเรื่องนี้นะครับในเว็บมะเขือ Rotten Tomatoes นักวิจารณ์ให้สูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนดูให้สูงถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับใน IMDb นั้นนักวิจารณ์ให้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม เต็มร้อยโดยเฉลี่ย ส่วนคนดูให้ที่ หกเจ็ดสิบ โดยเฉลี่ยครับสำหรับพี่โอให้เรื่องนี้ไป แปด คะแนน เพราะมีความชอบพอสมควรทีเดียวถึงแม้ว่ามันอาจจะโหดร้ายเกินไปสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองที่จะไม่อยากให้บุตรหลานดูนะครับ ถึงเนื้อหามันจะโหดร้ายมากนะครับ มีการฆ่าหมาฆ่าเด็กและฆ่าคนแก่ แต่พี่โอว่าภาพที่เขานำเสนอออกมามันก็ไม่ได้ดูโหดร้ายรุนแรงจนเกินไป และยังมีอารมณ์ตลกให้เรารู้สึกขำๆด้วยครับ เรื่องนี้เปิดตัวที่อเมริกาทำรายได้สูงเป็นอันดับสองรองจาก สามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งถือว่าเป็นรายได้ที่สูงพอสมควรครับ
ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ พบกันในคลิปอื่นๆ ถ้ามีคำพูดจาไม่ดีบูลลี่ดูหมิ่นเหยียดหยามเกลียดชังก็ต้องขออภัยด้วยเช่นกันครับ พบกันในคลิปต่างๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ